สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพ สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2565 ครับก็ ขอแสดงความยินดีและขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่าน ที่มีโชคมีลาภ งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2565 ที่ผ่านมานะครับ ทางทีมงานของเราก็ ห่างเหินนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปช่วงนี้ ก็เวลาที่มีเราก็ไป ทำบุญนะครับเพื่อเสริมบารมี เลขมงคลจะได้ปังๆตลอดปีพ.ศ. 2565 ให้เหมือนกับปีที่ผ่านมานะครับปี 64 นั้นก็ แฟนคลับ ผู้ติดตาม ทุกท่าน ก็คงไม่ผิดหวังนะครับสำหรับปีที่แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่พื้นดวงของท่านด้วยนะครับ เลขมงคลของเราบางทีก็ให้มาแบบ ใกล้เคียงนะครับนิดๆตรงบ้างนะครับมาทีก็ทั้งบนทั้งล่าง ก็ขึ้นอยู่กับ บุญบารมีของท่านที่สั่งสมมานะครับจะได้มากได้น้อย ขึ้นอยู่ที่ตัวท่านด้วย สำหรับเลขมงคลในปีพ.ศ. 2565 ทางทีมงานก็เชื่อมั่นว่า ยังจะปังเหมือนเดิมนะครับสำหรับสองงวดที่ผ่านมานั้นก็ สุดปังนะครับ สำหรับในงวดที่3ทางท่านอาจารย์ก็ยังติดภารกิจอยู่นะครับเราก็ พยายาม หาเวลาครับ สำหรับวันนี้ก็ ตรงกับวันที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2565 นะครับ พลังของตัวเลขนะครับอันนี้ก็แฟนคลับ ก็ยังเรียกร้องยังขอมาเราก็ พยายามจะหาเวลา นำตัวเลขมงคลมาฝากท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พลังของตัวเลขนะครับ อันนี้ ได้มาจากอาจารย์โดยตรงนะครับท่านก็บอกว่า ตัวเลขที่มีพลังวันนี้ ก็ยังอยู่ที่8อีกเหมือนเดิมนะครับ ส่วนท่านจะนำไปใช้ใน กิจการอันใด เรื่องอันใดก็แล้วแต่ท่านขอให้มี8ครับวันนี้ ถือว่าเป็นตัวเลขที่มีพลัง ส่วนจะไปมีพลังถึง สองทุ่มครึ่ง หรือไม่ นี่เราก็ยังไม่ทราบนะครับ อันนี้ก็ได้มาจาก อาจารย์โดยตรง สำหรับเลขมงคลวันนี้นะครับเผื่อท่านใดที่ต้องการจะนำไปใช้ ก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อท่านใดจะนำไปประกอบใช้ กับ กิจการอันใดก็สุดแท้แล้วแต่ท่านทั้งหลาย เอาขอเน้นย้ำนะครับช่องของเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย เลขมงคลดังกล่าว เพื่อเป็น แนวทางในการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ในชีวิตประจำวันของแต่ละท่านนะ สุดท้ายแล้วแต่ท่านจะนำไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับเลขมงคล ลาวพัฒนานะครับ ทำมาก็มาเป็น ทั้งบนทั้งล่าง สำหรับวันนี้ก็ได้จากมืออาจารย์โดยตรงก็ ไม่น่าจะทำให้ แฟนคลับ FC ผิดหวังครับ คลิปย้อนหลังสามารถดูได้เลยนะครับที่ลง ถ้าหลุดก็คือหลุดนะครับแต่มันก็ไป เข้ากับตัวอื่นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ ไม่สนับสนุนให้ท่านเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย แต่สำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานช่องของเราด้วยนะครับ ขอสวัสดี